They booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low.
โอเคเอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังผู้มีเกียรติด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็88 Drink แล้วครับวันนี้เราก็อยู่กับ อาร์คครับผมอาร์ค <laughs> อันนี้คือเพื่อนของผมนะฮะคุณอะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะ เอาเงียบครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครก่อนดีใครก่อนดี
<laughs> แนะนำเลยครับไม่ต้องรีบ
ชื่อนิวครับ
นิวนะฮะอีกคนนะ
โล โล
คน
ภูมิจ้า
คนนี้มาจากคลิปที่แล้วนะฮะมาจับเสือเขี้ยวดาบ <laughs> โอเควันนี้เราก็จะมาสำรวจ อะไรวะเนี่ยถ้ำนะฮะ ดูปากถ้ำโคตรเล็กเลย โอเคครับไปครับเข้าไปแล้ว
เอาไฟฉายมาด้วยไม่เอามาวะ
ลืม
ไม่เป็นไรครับไฟฉายไม่ต้องครับ
เอาคบเพลิงมาว่ะ
ไป
โอ้ครบเพลิงโอ้สว่างขนาดนี้ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง
แล้ว ให้ โอ้โหโคตรสว่างเลย
แกมมาดิแกมมา
โอ้ย แหลกนะฮะแป๊บนึงโอเค
แหลก
<laughs> ไปครับให้ภูมินำนะฮะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เหี้ยแหลก
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ไม่เห็นแล้ว
โอเคไปต่อเลยครับ
ไปกันก่อนเลย อยู่นี่แหละแหลก
เอานิวไหวปะ
แป๊บนึง
เฮ้ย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 อย่าลงอย่าลงอย่าลง
เออ
ส่องพอส่อง
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
ภูมิ
หนีหนี
ถอยถอยถอย ไอ้เหี้ย
หนี
โคตรเยอะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรกันอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวรอกูด้วยดิ
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยโอ้ยชิบหาย
ไอ้เหี้ยมันยังแหลกเลย
โอ้ยเหี้ยแหลก
เลี้ยวไม่ได้
นิวนิว
ไอ้เหี้ยมันแหลก
RIP นะครับ RIP
เดี๋ยวมันเลี้ยวไม่ได้
ต้องขออภัยครับโอ้ยเหี้ย โทษดีเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
เดี๋ยว
ภูมิไปแล้วภูมิไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กูบอกว่ามันแหลก
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาศพไว้ให้
ภูมิไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวไหว
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
ตายเลย
หายหมด
เดี๋ยว
ว่า
ตอนนี้นิวไปแล้วนะครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ
เหี้ยแม่งแหลกอ่ะ
ไม่เป็นไรนิว
ห่วง
<laughs> เดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปว่า
ตาย ถ้าตายขนาดเลยครับ
RIP <laughs> โอเคครับไป
ถ้าอย่างนั้น
นิวเรียบร้อยครับผมเพื่อนไปแล้ว
เดี๋ยวเอานกที่เหลือบินตามไป
อืม
โอเคเราจะลากศพเข้าไปนะ
ตัวดี
แม่งอยู่ดีๆแหลกเฉยเลยพอจะเข้าถ้ำ
เออเมื่อกี้ก็แหลกเหมือนกัน
เฮ้ยอย่าเข้าไป
พอ
โอ
อันตราย
พาค้างคาวออกมานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย
เคนะครับ เฮ้ยลืมไปมีคบเพลิงไม่ต้องกลัว
ไปอันตราย
นี่
แนะนำว่าอย่าไป
โอเคนะครับ เรียบร้อย นิว นะครับเรากะจะสำรวจถ้ำนะแต่เสียแผน
ฝากดูศพด้วยนะ
ไอ้
นิดหน่อย
นี่มันบั๊กอีกแล้วอ่ะมันไม่เห็นประตูบ้านอ่ะ
อย่างที่พี่เบบอกนะฮะมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ เมื่อกี้มันโคตรเยอะเลย
โอ้ย ติดติดเว้ยออกจากบ้านไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวรอ
อ่า เราจะรอเพื่อนก่อนนะฮะ
เฮ้ยเจอมังกรอ่ะ เทมได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมาเปิดบ้านให้หน่อยดิมันออกไม่ได้จริงไงเนี่ยมันบั๊กอ่ะ
บักเหรอ
เออมันติด แบบมันไม่เห็นประตูบ้านอ่ะมันเดินออกมาไม่ได้
งั้นเดี๋ยว เราเข้าไปสำรวจถ้ำแป๊บหนึ่ง
โอ้ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ไป
มาเรารอ
ไปดูในถ้ำก่อนก็ได้มันมีอะไรบ้าง
ไม่ศพอยู่นี่ไง
โอเค ศพนิวอยู่นี่นะตรงนกสีแดง
ไอ้ดิ้งรอแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อืม
โอเค
จะตายนะเว้ย
เดี๋ยวแป๊บสักครู่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมานะฮะ ระหว่างนี้เราไปสำรวจถ้ำก่อนนะ
เอาเราจะให้ไปรับปะเนี่ย
โอเคเราจะสำรวจถ้ำกันแป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้แม่งเจอเพียบเลย วู้
นิวอ๋อ
เคอะไรวะเนี่ย โอ้โห เคเห็ดสีเขียว
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮียแมงมุมใช่ไหม
หนี
ไอ้แมงมุมอ้าว
วิ่ง
เฮ้ยแมงมุมไม่กัดว่ะ
แหลก เฮ้ย
โอ้แหลกอ่ะ
GG ครับแหลกเกิน
โอเคอ่ะอันนี้คือนก เราเรียกนกพิษนะนกพิษ เดี๋ยวเราจะเฝ้าไว้ก่อนนะ
ตอนนี้แหลกมาก UL จะหลุด
จะ จีจี <laughs> แล้วเข้าไปอีกทีนะฮะแป๊บนึง ดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ย เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไรเหรอ
<laughs> ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วแม่งพ่นใหญ่เลย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในถ้ำ
ออกมา
โอเค อ้าวไม่ตามมาละ ตอนนี้เพื่อน
เดี๋ยวตายครับ
ร่วม เพื่อนร่วมเผ่าไปแล้วนะ
เดี๋ยวรู้เรื่องครับ แล้วอย่ามาแหย่ม
เพื่อน
ยื้อ
เพื่อนร่วมเผ่าล่วงมาแล้วนะ โอ้ ไม่มีอะไรเลย ตีเอาเนื้อแม่งเลย <laughs> เอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเอาเนื้อมา เอาเนื้อเนื้อเนื้อ โอเค ภารกิจสำรวจถ้ำเราผิดพลาดนิดหน่อยนะ
<laughs>
เดี๋ยววิ่งเข้าไปอีกรอบนะรอบที่3แล้ว3 4วะเนี่ย วิ่งเข้าไปก่อนนะระหว่างรอนะ มีอะไรบ้างวะ เฮ้ย ไอสัตว์แมงมุม แมงมุมแมงมุมแมงมุม เออนิวกระเป๋านี่นี่วะ โอ้โห
ไม่ดูของให้นิวด้วย
อืม
ฝากดูหน่อยเดี๋ยวเทม raptor
โอเค
เทมเล็กครับ
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะ <laughs> มาเพื่อมาให้ดูเพื่อนตายแล้วน่าทำนะครับผม โอเคนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากติดตามช่องเหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอาหยิบฮอกฟิตกัน โอเคนี่ฮอกฟิตนะแล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามเข้ามากด Subscribe ได้เรื่อยๆนะครับผม โอเควันนี้ก็ อีกเพื่อนอีกคนก็ ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
มาแล้ว
เอามาแล้ว
มันบั๊กอ่ะมันออกไปจากบ้านไม่ได้อ่ะเนี่ย
บอกไม่ได้เหรอตอนเนี้ย
พยายาม
อ๋อเจอบั๊กนะงั้นเดี๋ยวก็บอกลาท่านผู้ชมก่อนนะไว้คลิปหน้าแล้วค่อยมากันยาวๆนะ
ไม่ออกแค่เนี้ย
อ่ะ บอกลา <laughs> บอกลาท่านผู้ชมก่อนนะฮะ
อะไรวะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับ
ตึ๊ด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 
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีจ้า
มาครับ
ครับ